โอ้หลบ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  เอากนน้องเพชรกันนะเอากนน้องเพชรกันนะ เอากนน้องพลอยกันนะเออไม่ไม่แต่จะคว้างกับไปหลีอยู่ในโพด
ไม่ไม่
เอากนน้องเพชรกันนะเอากนน้องเพชรกันนะ
มากินแซนด์วิช
โอ้ยเต้เต้เต้
เตรียมทิชชู่ก้อนห้อง
เอากนน้องเพชรกันนะ เอากนน้องพลอยกันนะ
ผมยาดูขาดเป็นมุ่นไปแล้ว
เอากนน้องเพชรเอากนน้องเพชรเอากนน้องเพชร เอากนน้องพลอยกันนะ
เออตาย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 
ว้าย
ลี่ลี่ลี่
น้องเพชรอยู่ไหนนะ
ลี่เด้อลี่เลย
เอากนน้องพลอยกันนะ
โอ้โอ้ปากเอาปากเอาปากเด้อปากเด้อ
จ้าอี
ไปเอิ้นสิฮะ
พี่ขวัญ
พี่ขวัญก็นั่น
เอาไม่ยังก็ของดัก
เออพี่ขวัญอันนี้ก็พี่ขวัญนะคะ ตอนน้องอันนี้พ่อถามขวัญขวัญบอกว่า
น้องเพชร เพชรใครชื่อน้องเพชรยกมือขึ้น อายกมือไหมลูกหนึ่งเพชรเย่อะใครชื่อพี่พลอยยกมือขึ้นค่ะปึ๊บปึ๊บยอมหยุด บอกมองเสียงให้เขาดิ เย้พี่พลอยยกมือขึ้น
นี่นี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เก่งจังเลยพี่พลอยทำไม่ได้ใช่ไหม
ไหนพี่พลอยทำดูชิ โอ้ยอย่าไปตีคุณนะลูก
เอาเอิ้นพ่อเบิ่งลูกพ่อเบิ่ง พ่อ
จ๋า
พ่อ
แม่
แม่
ฮะ ฮะ
เออขึ้นบ่ได้แล้ว
เอากนน้องเพชรกันนะ เอากนน้องเพชรกันนะ
ผู้ใด
พี่พลอย พี่พลอยที่หนาจ้ะลูกเอากนน้องเพชรกันนะเอากนน้องเพชรกันนะเอากนน้องเพชรกันนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเคจังสันดึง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 
ไปกินข้าวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาขึ้นน้ำเขาเลย พี่พลอยขึ้นน้ำเขา
ไม่ได้ขึ้นบ่ได้
ว้าย
โอ้ยนักด่าขึ้นบ่ได้แล้ว
เออเออเป็นบอลูกเป็นบอ
กินที่หนีมาจากไหนเนาะ
โอ้ยพี่เพชร เฮ้ยเอา
ไม่เด้อ
คำอ้อยน้องเพชรอยู่ไหนน้องเพชรอยู่ไหน
พี่เพชรอยู่ไหน
แมวไปกินแมวไปกินก้อนดูข่อยไป เจ้าเบาหวานสิขึ้น ข่อยเอาหลานผ่าทางใน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออเออ
ผีหลอกครับผีหลอกผีหลอก
พี่หลอกอ่ะ
ไปไม่มัดไม่แล้วเขากินเขาเอาเขามา
เฮ้ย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  มานี่มาลูกมา ยอมหยุดเนาะ
ยามยาม
ตรงนี้
รออีหลาย้อนหยังมาหัน
ตุ๊กตา
ลูก
ตุ๊กตา เออตุ๊กตา
ตาบ่
เออ
ย้อนไปใส่
เอาคนคนกันนะ
โอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ
เอาหมอนไป พี่พลอย เลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีคอยลองไปท่อนเดียว
เออทำไมยังไม่ถือลิขสิทธิ์จะไปไร
เมลอนอีเมลอนเอาผมมือให้น้องโอ้ยเดี๋ยวนี้ก็มาบนคอนเสิร์ตด้วยนี่
จับมือจับมือจับมือนักร้อง
เอาขอจับมือด้วยค่ะจับมือ
จับมือค่ะ
โอเคเอาพี่พลอยจับมือน้องจับมือน้องโอเค เอาพี่พลอยขึ้นไป
เออ
เอาไปขึ้นไป อะดึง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 อะดึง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 
จับมือค่ะจับมือโอ้จับมือเลยค่ะจับมือเลยค่ะ
จับมือค่ะจับมือโอเค คณะเทพธิดาฝาแฝดเริ่มแล้วค่ะ อะดึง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 อะดึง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 อะตะทิ้งตะอะตะทิ้งตะอะตะทิ้งตะทิ้งตะทิ้งตะอะตะทิ้งตะอะตะทิ้งตะอะดึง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 
โอ้ยตาได้อีกเนาะบัดนี้เนาะ
ตาหยัง ตาหยัง
มันโอ้โอ้ยใครในข้าวหมอน